สวัสดีจ้ะทุกคนมาเริ่มการแข่งขันกันไหม สวัสดีฉันพร้อมมั้ง ขนาดเรายังไม่เริ่มฉันก็มีไอเดียแล้ว ดูสิ มีมาด้วยสนุกจังเลยโอ้อะไรกันเนี่ย โอ้โอเค มาเริ่มกันเถอะสวัสดีค่ะดีจ้าดูทางนี้ภารกิจแรกทุกคนต้องทำเจลลี่โอ้นั่นมันสบายมากเราต้องการเจลาตินและก็น้ำตาล เอาทั้งสองมาละลายในน้ำ แล้วก็ผสมให้เข้ากัน ใช้ช้อนใหญ่ๆมันจะได้ไม่เปียก คนจนละลายหมด ย่ามั่นใจว่าเจลลี่ของย่าดีที่สุดเลย เราต้องการวิตามินด้วย แค่ผลไม้สองตะกร้าเล็กๆก็พอแล้วจากนั้นก็หั่นอย่างปราณีตปอกเปลือกออกให้หมดด้วยนะจ๊ะ จากนั้นก็ใส่ลงไปในแม่พิมพ์ต้องแน่ใจว่าไม่มีอะไรหล่นออกมา ต่อไปก็ราดเจลลี่ที่เราทำลงไป นี่คือขั้นตอนที่สำคัญมาก เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็รอสักครู่ และเจลลี่ของเราก็เซ็ตตัว พอเอาแม่พิมพ์ออกเราก็เห็นสิ่งที่สวยงามและมีประโยชน์มากๆเรียนรู้นะจ๊ะเด็กๆจริงๆก็ไม่เลว ใช่ไหมเบ็ตตี้ ไม่ต้องหลังมือก็ได้นะ แต่ช่างเถอะ ฉันจะเริ่มจากลูกกวาดสกิทเทิลส์ เอาลูกกวาดแสนอร่อยออกมาแยกใส่ชามตามสีเมื่อทำเสร็จแล้วก็ใช้ที่เผาละลายพวกมัน ลุยเลยโอ้พระเจ้าคุณย่ามีถังดับเพลิงไหม โอ้ไม่เอานะทุกคนทุกอย่างอยู่ภายใต้ความควบคุม มาอุ่นเครื่องกันเลย เมื่อละลายหมดแล้วก็เทใส่ขวด ค่อยๆเทนะสีจะได้ไม่ผสมกัน แบบนี้แหละ ต่อไปเราจะแช่แข็ง เร่งกระบวนการนิดหน่อย เรียบร้อย เจลลี่พร้อมแล้วเหลือแค่เอาเจลลี่ออกจากขวด ได้แล้วนี่ไง ดูสิเด้งดึงเด้งดึงด้วย ฉันพลาดอะไรไปหรือเปล่าน้ำก็ไม่มี ช่างเถอะ ฉันแล้วว่าจะทำยังไง ฉันจะใช้นมใช้ได้เหมือนกัน เออเหรอ ดูนะเมเบล เทนมใส่ชาม เติมโกโก้ลงไป ใช้ตะกร้อมือผสมให้เข้ากัน จนมันละลายแบบนี้ เอาละและต่อไปก็เทใส่แม่พิมพ์พิเศษ ค่อยๆนะจะได้ไม่หกเลอะเทอะ จากนั้นก็ทำน้ำแข็ง ด้วยสเปรย์แช่แข็งแบบนี้แน่นอนมันเร็วกว่าเฮ้ยหยุดนะอย่าทำให้ฉันกลัวสักที ออกไปเลยปล่อยให้ฉันทำงานสงบสงบ เอาล่ะ นี่สิที่ฉันพูดถึงเจลลี่พร้อมแล้ว ออกมาเป็นช็อกโกแลตแท่ง น่ารักจังเลย กินให้อร่อยนะ โอ้ได้เลยเย้ไม่อยากจะเชื่อมันจะสวยขนาดนี้ อ๋อขวดนี้ดูเหมือนของจริงเลย รสชาติจะเป็นยังไงนะ อืม ไม่แล้วไปกันต่อ อ๋อเจลลี่ช็อกโกแลตตลกจังอะดูสิ หวังมันจะอร่อยเหมือนกันนะ อืม ก็ไม่แล้วแต่น่าจะดีกว่านี้ ทีนี้มาลองเจลลี่อันสุดท้ายกัน โอ้โหมีผลไม้มากมาย ทำให้ดูน่ากินมากๆอืมหวานแล้วก็อร่อยมากเลยนี่คือเจลลี่ที่ดีที่สุดแน่นอน โอ้นั่นไง เห็นไหมอยากคือเชฟตัวจริง ได้เวลา rock and roll แล้ว โอ้นี่มันก็สนุกดีนะและก็มันด้วยไม่รู้เลยว่าคุณย่าจะเล่นได้เก่งขนาดนี้ยูฮู โอ้เย่ นี่มันอะไรกันเนี่ยโอ๊ยพอแล้ว เรียบร้อย เฮ้ยคุณย่าดูนั่นสิมีแวมไพร์ด้วย ขอโทษค่ะต้องตั้งใจสักหน่อย พิซซ่าใช่แล้วทุกคนได้ยินถูกหนูอยากกินพิซซ่า ได้สบายมากเหมือนกินกล้วย เริ่มจากที่แป้งอะไรเนี่ยเอามือออกไปเลยนะย่าแสดงให้ดูถ้ามาแตะของย่าจะเจออะไร ย่าขอท้าดวลเร็วเข้าอย่าคลี่คลาด เออก็ได้ค่ะ โอเค มาเริ่มกันเลย โอ้ อา ทำไมแข็งแรงจังเลยคะคุณย่า โอ้ก็เธอไม่รู้ว่าย่าผ่านอะไรมามากมายฮะ เป็นไงล่ะสมควรแล้ว โอ้โหคุณย่าน่ากลัวจังเลยอะ เอาล่ะมาทำกันต่อดีกว่า เอาแป้งมาแล้วก็ใช้ไม้นวดลงมือนวดแป้งให้บางมากที่สุดเลย โอ้เยี่ยมมาก และทีนี้ก็โอ้ใช่แล้วเอามาให้ย่าทีสิ ถือไว้ย่าจะต่อยสักหน่อย ซ้อมให้น่วม บางจงบางเดี๋ยวนี้ ฮะ สมบูรณ์แบบขอบใจนะจ๊ะที่ช่วย เอาล่ะทีนี้ย่าจะเพิ่มมะเขือเทศบด แต่ว่ามันเปิดไม่ได้นะสิ โอ้ช่วยย่าหน่อยนะจ๊ะ ไม่มีปัญหาค่ะหนึ่งสองสาม ฮะเสร็จแล้ว ส่งต่อเลย โอ้ต้องแบบนี้สิเพิ่มมะเขือเทศบดที่แป้งและก็เกลี่ยให้เป็นชั้นบางๆ ขูดชีสลงไปเยอะๆจากนั้นก็วางไส้กรอกบนชีส ออกมาสวยงาม ทีนี้ก็เพิ่มความร้อนสักหน่อยฮ่าฮ่าฮ่า โทษทีจากความหลังย้อนกลับมาอีกแล้วนะ เอาละย่างพิซซ่า นี่เบ็ตตี้ดูสิว่าฉันมีอะไร ฮะ ฉันสามารถเปิดได้ทุกกระป๋องเลยนะ
Wow.
โอ้ขอบคุณเมเบล มาทำอาหารพร้อมๆกัน เกลี่ยให้ทั่ว จากนั้นก็โรยชีส และไส้กรอกด้วยหอมจัง ฮึม เธอทำไม่ดีกว่าฉันน่ะอ๋อต้องใช้ลูกไม้ซะแล้ว งั้นก็พิซซ่าของฉันเกือบจะพร้อมแล้วเอาไปเข้าเตาอบเออฮะ ฮะ อะไรอะเธอทำฉันพังหมดเลย ขอบคุณนะเชฟ งั้นก็ รู้อะไรไหมเอานี่ไปซะ เฮ้ยอะไรเนี่ยหยุดนะอย่าทำแบบนั้นไม่เอาหน่าเมเบลฉันไม่ได้ตั้งใจ เลิกทะเลาะกันสักทีเดี๋ยวย่าจะจัดการทั้งคู่เลย ได้เวลาส่งพิซซ่าแล้วนะ แต่ว่าเราทำทุกอย่างพังหมดเลยอะ เออคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง กินเลยจ้ะหลานรัก อ๋อ สวยจังเลยอะ แล้วนี่มันคืออะไร อี มันคือแป้งดิบเหรอ อ้าย ไม่เหมือนพิซซ่าเลยสักนิด แล้วนี่คืออะไรถาดว่างเปล่า ถามจริง โอ้ มันลองพิซซ่าสวยๆอันนี้กันเถอะ ม้วนอืม แบบนี้ยิ่งกินง่าย ขอบคุณค่ะนี่สมบูรณ์แบบเลย ฮ่าก็แง่อยู่แล้วอะไรจะอร่อยไปกว่าอาหารของคุณย่าอีกล่ะไขข้องใจบ้างย่าสุดยอด ว่าไง หนูอยากดื่มมิลค์เชคทำให้หน่อยนะคะทุกคน ขอร้อง แน่นอนจะร้านละ ฉันต้องการไอศครีมสำหรับทำมิลค์เชค ใส่ไอศครีมลงไปในเครื่องปั่น เยี่ยมมาก มันอร่อยมากๆเลยแต่เชฟไม่ได้รับอนุญาตให้กินวัตถุดิบของตัวเองนะ ต่อไปก็ใส่นม ใช่แล้วเยี่ยมมาก สีผสมอาหารสองสามหยดเป็นสีแดง เรียบร้อย จากนั้นก็เปิดเครื่อง ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ เทใส่ชาม วิเศษเลย ออกมาเป็นเครื่องดื่มหลากสีจากนั้นก็ตักใส่แก้วใบใหญ่ให้สวยงาม มันจะมาเป็นสีรุ้ง แยกเป็นชั้นๆสวยมาก จะขาดวิปครีมได้ยังไง และแน่นอนสปริงเกิลสดใสก็เหมือนกัน และหลอด พร้อมแล้ว เครื่องดื่มของฉันพร้อมแล้วค่ะ ย่าจะทำอะไรที่มีประโยชน์ย่าจะทำค็อกเทลผักใส่แตงกวามะเขือเทศและผักกาดลงในเครื่องปั่น เร็วเข้าสิโอ้ และแน่นอนต้องมีขึ้นช่ายคุณย่าใจเย็นก่อนฮะ ปิดฝาก่อนดีกว่าแล้วค่อยเปิดเครื่องปั่น ก็ได้จ้ามาดูกันโอ้สำเร็จแล้ว สวยงามย่าชอบมาก สีก็สวยทีนี้ก็เทเครื่องดื่มสดชื่นใส่แก้ว เรียบร้อยและก็มีหลอดด้วย เควนติน ทำอะไรอยู่เนี่ยโค้กอันตรายนะเลิกดื่มสิ ใช่แล้วชีล่าต้องชอบโค้กแน่นอนและนี่คือน้ำของผมชีล่าลองเลย อ๋อ น้ำมันโค้กเจ๋งอ่ะมาลองกันเถอะ อืมอร่อยจังเลยแล้วมีอะไรอีกโอ้ยกินผักเขียวปีและผักก็ขมมาก แล้วนี่คืออะไร ค็อกเทลสายรุ้งงั้นเหรออร่อยสุดๆเลย หนูชอบ ไม่ต้องเศร้านะทุกคนฉันชนะแน่นอน โอ้ผมมีเมนทอส หม่ำสักหน่อย อุ้ย เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้สิเอ้ยโค้กพุ่งเต็มหน้าเลย เควนตินเธอทำอะไรลงไปเนี่ย หนูเต็มไปด้วยโค้กนี่มันฝันอะไรชัดๆเสื้อผ้าหน้าผมเปียกไปหมดเลย ให้ตายเธอ อีกไม่นานจะถึงวันเกิดของหนูครั้งนี้ทุกคนต้องทำเค้กวันเกิดนะคะ เอาชามมาใส่แป้งลงไป จากนั้นก็น้ำตาลนม และไข่สองฟอง สีผสมอาหารคนคนคน ดีมาก เทใส่แม่พิมพ์ ออกมาเป็นเค้กสีม่วง นี่ไง และใช้ครีมช็อกโกแลต ฉันชอบมันมากๆเรามาประกอบเค้กสายรุ้งเราจะทำเค้กหลากสี เทนูเทลล่าใส่ตรงกลาง นี่แหละ ปิดไว้ แล้วก็เคลือบด้วยครีมให้ทั่ว สวยงาม และก็เกลี่ยให้เรียบด้วย วิเศษเลย เหลือแค่ต้องตกแต่งเท่านั้นรอบๆเค้กจะเป็นเทียนหลากสี ส่วนที่หน้าเค้กจะมีหมากฝรั่ง ออกมาเป็นเค้กที่สดใสและก็ชุ่มฉ่ำที่สุด ฉันมั่นใจทุกคนต้องชอบแน่ๆ ผมก็มีเค้กเหมือนกัน แต่ผมเพิ่งซื้อมาจากร้าน และผมต้องการแค่ฝาครอบเท่านั้น เราจะใช้มันเป็นแม่พิมพ์ เอาล่ะละลายช็อกโกแลตในกาน้ำร้อน จากนั้นก็บีบที่ฝาพลาสติก กระจายช็อกโกแลตให้ทั่วแม่พิมพ์ เจ๋งเลย ผมไม่ต้องการมันแล้ว เอาละเอาละครอบเค้กไว้ก่อน แต่ว่าอะไรกันเนี่ย โอ้ยผมสับสนนะ ผมต้องใช้ฝาครอบช็อกโกแลตสิไม่ใช่พลาสติก ทำไมถึงทิ้งมันไปเนี่ย ไม่นะ มันแตกไม่มีชิ้นดี เราจะประกอบได้ยังไงอะไม่นะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้เราต้องทำอะไรนะ ย่าหลับไม่รู้เรื่องเลย ภาพนั่นคืออะไรนะจ๊ะ โอ้ไก่ ได้เลย บังเอิญเลยว่าย่ามีไก่อยู่ตรงนี้พอดี เอามาวางที่ถาด และจากนั้นก็ เอาเข้าเตาอบ นี่ออกไปจากโต๊ะก่อนนะ เอาละเอาละ ราดน้ำมัน สวยงาม และก็ราดเครื่องเทศ คลุกเคล้าให้เข้ากันให้ทั่วไก่ เท่านี้ไก่ก็พร้อมแล้วจ้า ชีล่าต้องชอบแน่ๆ แล้วคนอื่นล่ะ ทำไมถึงมีเค้ก แล้วย่ามีไก่เนี่ย อ้าวทำไมถึงมีไก่ด้วยอ่ะ หนูขอเค้กนะ ช่างเถอะ ส่วนเค้กก้อนนี้ดูไม่เลวเลย โอ้โห เป็นเค้กสายรุ้ง อืม อร่อยมากๆ และข้างในยังมีช็อกโกแลตด้วย หนูชอบ ส่วนที่เหลือหนูไม่อยากกินแล้ว เค้กช็อกโกแลตชนะ ใช่ฉันชนะ เย้ และครั้งนี้หนูต้องการอะไรก็ได้ที่เป็นช็อกโกแลต ตั้งใจนะคะทุกคน ฉันมี เอ็ม แอนด์ เอ็ม และก็มีลูกรักบี้ ยังไม่หมดนะ ฉันมีช็อกโกแลตอีกแท่งด้วย โอ้นี่แหละที่ฉันต้องการ มาละลายช็อกโกแลตกันเถอะ ใช่แล้ว และจากนั้นก็เคลือบให้ทั่วลูกรักบี้เลย เจ๋ง ดูสิ เอามาเป็นสองชิ้นแน่ เดี๋ยวเราจะเอามาต่อกัน แต่ก่อนอื่นเทลูกกวาด เอ็ม แอนด์ เอ็ม ลงไป และเอาอีกครึ่งมาประกบ จากนั้นก็วาดลวดลายด้วยครีม ใช่แล้ว สุดยอด สำเร็จ ฉันชอบมากๆ เรียบร้อย แล้วคุณย่าอยู่ไหนอะ คุณย่าหลับอีกแล้ว ไปปลุกเธอดีกว่า เอามีดของฉันขึ้นมา ฉันต้องใช้มัน เพื่อตัดเค้กให้เป็นรองเท้า เยี่ยมมาก จากนั้นเอานูเทลล่ามา ราดให้ทั่วเค้ก ไม่มีคำว่านูเทลล่ามากเกินไป ดีจัง เรียบร้อย จากนั้นตกแต่งรายละเอียดด้วย เพื่อให้ดูสมจริงยิ่งขึ้น ยังไม่หมดนะ ฉันจะทำล้อจากช็อกโกแลตด้วย และนี่สิรองเท้าของฉัน นี่ไงล้อที่ฉันพูดถึง เหลือแค่เอามาติดเข้าด้วยกัน และนี่ก็เสร็จแล้ว ฉันชอบไอเดียนี้มากๆ โอ้ยคุณย่าหลับตลอดเลยตื่นค่ะ โอ้อะไรเหรออย่าไม่ได้นอนนะ ราดนูเทลล่าที่บรอกโคลี มันทั้งอร่อยและก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพ เด็กๆต้องกินผักเยอะๆนะ ใช่แล้วแบบนี้สวยงาม ลองเลยจ้า กินให้อร่อยแล้ว โอ้เควนตินอยู่ไหนล่ะ น้องสาวพร้อมไหม รับเลยนะ รับไป โอ้ชีล่า สำเร็จแล้ว โอ้สวยจัง มี เอ็ม แอนด์ เอ็ม อยู่ข้างในด้วยอะเจ๋งอะ เควนติน เป็นความคิดที่ดีมากๆ หนูชอบ แล้วของคนอื่นล่ะ มาลองกัน เอ้ย อะไร บรอกโคลีเหรอ อย่าแหยง แต่ชนิดดูเหมือนรองเท้าโรลเลอร์สเก็ตเลยอะมาลองกันเถอะ เจ๋งอะ อ๋อ เพราะว่ามันเหมือนรองเท้าจริงๆ งั้นเอามาลองใส่เล่นกันดีกว่า มาลองกันเลย สำเร็จ ดูสิทุกคน มันเจ๋งมาก เออ อะไรกันเนี่ย จะล้มแล้ว ชีล่าหล่ะที่อร่อย ก็อย่างเช่นพายแสนอร่อยแบบนี้ แน่นอนจ้า ในการทำพายที่สวยงาม เราต้องเริ่มจากแป้ง แบ่งแป้งเป็นสามส่วน และใส่น้ำเชื่อมหวานๆ นี่คือรสรูปแพร และก็นวดให้เข้ากัน เอาล่ะ ไปกันต่อ และนี่คือสตรอเบอรี่และก็ใส่ช็อกโกแลตลงไปด้วย และแป้งสีดำ ย่าทำให้เป็นเส้นยาวๆ และจากนั้นเราจะได้พายรูปแตงโมที่อร่อยและก็หวานมากๆ เอามารวมกัน และจากนั้นก็ใส่ชามกลมๆ และต่อไปก็เอาเข้าเตาอบได้ ทีนี้ก็เป็นแตงโมแล้วจ้า เก่งมากค่ะคุณย่า แต่เชฟก็มีไอเดียดีๆเหมือนกันในการทำพายจากแป้งหลากสี มันจะดูน่าประทับใจและก็เจ๋ง บิดเป็นเกลียว และเอาแป้งไปทอดในน้ำมันร้อนๆ มันจะกลายเป็นโดนัทที่สวยงาม และนี่ จากนั้นก็ผ่าครึ่ง บีบครีมลงไป และโรยด้วยลูกกวาด สมบูรณ์แบบ โอ้ ฉันดูอะไรอยู่เนี่ย แนนซี่ อยากให้ช่วยไหม เออไม่ค่ะ ขอบคุณ ทุกอย่างเรียบร้อยดี ฉันแค่ผสมแป้งกับช็อกโกแลต เพื่อทำโดนัทในเครื่องอเนกประสงค์ ปิดฝา เท่านี้ก็ได้แล้ว เป็นไงล่ะคะ ออกมาไม่เลวเลย ตกแต่งด้วยลูกกวาดหลายสี และที่เหลือก็กินได้ คุณย่าชอบโดนัทไหมคะ โอ้เยี่ยมมาก อาจจะนะ เอาล่ะ เค้กแตงโมของย่าพร้อมแล้ว ได้เวลาหั่น ให้เป็นชิ้นที่น่าอร่อย พร้อมแล้วจะกินให้อร่อยนะหนูน้อย ว้าว ของอร่อยมากมาย โอ้ นี่มาอะไรเนี่ย อืม โดนัทดูไม่เลว เสียใจด้วยพี่สาวแต่หนูไม่ชอบของหวานของพี่เลยอะโอ้โห นี่เป็นครั้งแรกที่หนูเห็นแตงโมแบบนี้ ดูไม่ธรรมดา อืม หนูชอบนะ ขอบคุณค่ะคุณย่า โอ้ โดนัทชิ้นนี้ดูสดใสและก็สวยมากๆ หนูอยากจะลองเดี๋ยวนี้ อืม สุดยอดไปเลย ผู้ชนะคือเชฟ เยี่ยม ใช่แล้ว ฟ้ามีตาชัดๆ เธอได้ยินเกี่ยวกับเกมใหม่ของเราหรือยัง ที่นี่ได้รวบรวมซูชิ โดนัทและของเจ๋งๆอีกมากมาย เย้ ฉันชนะแล้ว มาเล่นด้วยกันสิ ดาวน์โหลดเกม Multi Do Sauce ได้ที่ Google Play และ App Store แบบทดสอบต่อไปก็คือแพนเค้ก โอ้ วิเศษไปเลยจ้าหลานรัก เรื่องนี้ยากเก่งที่สุด ฉันขอค้าน โอ้ย พวกเขาทะเลาะกันอีกแล้ว ก็ช่าง มาทำอาหารกันดีกว่า ในการทำแป้งแพนเค้กให้ใช้ไข่สองสามฟองและแป้งเยอะๆ โอ้โห มันเหมือนหิมะเลย โอ๊ย หิมะกระจาย ทำอะไรผิดเนี่ย ไม่เข้าใจเลยอะ อย่าคิดว่าหลานรักของย่าต้องดีใจมาก ถ้าย่าทำแพนเค้กเป็นรูปหัวใจ วางแม่พิมพ์ลงในกระทะ และเทแป้งลงไป ปล่อยให้แป้งเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล กลิ่นหอมเหลือเกิน ส่วนฉันชอบทำแพนเค้กบนเตาแบบพิเศษ เทแป้งลงไปในกรวยพิเศษแบบนี้ มันคืออุปกรณ์ของฉัน เยี่ยมมาก ทีนี้ก็บีบแป้งจากขวดได้ ค่อยๆวาด โอ้เยี่ยมเลยแผ่นแรกสมบูรณ์แบบพร้อมแล้ว ตักใส่จาน เชฟ ดูหัวใจของย่าสิจ๊ะ มันเจ๋งยิ่งกว่าของเธออีกนะ โอ้โอ้ดูเหมือนแพนเค้กของฉันจะไหม้นิดหน่อยอะ แย่แล้ว ทำยังไงดีเนี่ย โอ้ ไอเดีย ในขณะที่สองคนกำลังแกล้งกันอยู่ว่าใครคือมือโปร ฉันจะขโมยแพนเค้กของเชฟ เยี่ยมเลย สำเร็จ สุดยอด โอ้ อะไรเนี่ย หายนะแล้ว แพนเค้กหายไปหมด ต้องรีบทำใหม่ด่วน ใส่ผงโกโก้และทำแป้งช็อกโกแลตกัน มันจะยิ่งอร่อยยิ่งกว่าที่เคย มันจะเป็นรสช็อกโกแลต ใช่แล้ว และฉันจะทำให้หนูน้อยดีใจด้วยการวาดยูนิคอร์น อืม ดูไม่เลว ทีนี้ก็กลับด้านได้
Wow.
ว้าว อะไรกันเนี่ย เก่งมากจ้ะเชฟ ของฉันก็เกือบเสร็จแล้ว แค่ต้องราดแพนเค้กด้วยเนยถั่ว ใช่แล้ว มันเป็นไวท์ช็อกโกแลตด้วยนะ ยิ่งอร่อยกว่า และจากนั้นก็ตกแต่งด้วยลูกกวาด และสดใสมาก สุดยอดเลยใช่ไหมะ เก่งมากจ้ะแนนซี่ ย่าก็จะเติมเหมือนกัน อย่างน้ำเชื่อมเมเปิล และก็เนยสักชิ้น กินให้อร่อยนะจ๊ะ ว้าว เป็นแพนเค้กที่สดใสมาก หนูชอบยูนิคอร์นจังเลย อืม รสชาติค่อนข้างธรรมดา แต่ขอบคุณนะคะ ทีนี้ก็มาลองหัวใจแสนน่ารัก อืม หนูคิดว่าต้องเป็นคุณย่าทำแน่ๆ ก็ไม่เลว โอ้โห แพนเค้กกับลูกกวาด มาลองกัน อืม มีลูกกวาดแล้วก็นูเทลล่า สุดยอดไปเลย ผู้ชนะคือแนนซี่ ฉันชนะ เย้ โอ้ หนูหิวมากๆ เพราะงั้นทำเส้นสายอร่อยให้ด้วยนะคะ โอ้เส้นงั้นเหรอ ได้เลยจ้ะหลานรัก
หืม
โอ้ รู้แล้ว เอาบะหมี่มา และเทน้ำเดือดลงไปได้ แบบนี้ทั้งสะดวกและก็อร่อย เป็นไงคะคุณย่า เก่งมากจ้ะแนนซี่ ส่วนย่าชอบทำเส้นสดกินเอง วิธีการทำก็คือต้องรีดแป้งเป็นแผ่นบางๆ และตัดเป็นรูปน่ารักที่เธอชอบได้ รูปหมีหัวใจหรือหน้ายิ้มอะไรก็ตามแต่ ส่วนย่าจะตัดเป็นชื่อช่องโปรดของเรา เป็นไงจ๊ะเชฟ เก่งมากค่ะ อัจฉริยะจริงๆ ถ้าอย่างนั้นฉันจะทำเส้นสูตรต้นตำรับเหมือนกัน ทำเป็นพาสต้าหลากสีที่สดใส แน่ใจว่าหนูน้อยต้องชอบแน่ๆ แนนซี่เป็นยังไงบ้าง ทุกอย่างเรียบร้อยดี จะเพิ่มชีสยืดๆในบะหมี่อีก เพราะฉันชอบมันมากๆ และมั่นใจน้องสาวก็ชอบเหมือนกัน ผสมให้เข้ากัน เท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว เออ สูตรน่าสนใจ ส่วนย่าจะผสมผักโขม น้ำมันมะกอก และชีส และถั่วด้วย เพื่อทำซอสพาสต้าแสนอร่อย ดูน่าทึ่งมากดูนี่สิ สวยจังเลย วางแป้งลงไปที่เราทำเมื่อกี้ และก็ตกแต่งด้วยผักเล็กน้อย เส้นของฉันก็พร้อมแล้ว ตักใส่จาน และตกแต่งด้วยกุ้ง วอลล่า กินให้อร่อยนะ ขอบคุณนะคะ มาเริ่มจากบะหมี่นี้กัน กลิ่นหอมมาก อืม เจ๋ง แต่ไม่มีอะไรแปลกใหม่ หนูกินเป็นร้อยๆครั้งแล้ว ซอสสีเขียวนี่คืออะไรนะ อืม ไม่เลว จานนี้พาสต้าสวยมาก รสชาติจะเป็นยังไงนะอยากรู้จัง อืม หนูชอบเอาใจไปเลย เอาล่ะ ผู้ชนะก็คือ เชฟ ฉัน ฉันชนะ ได้ยังไงกันหลานย่า เรามีเรื่องต้องคุยกันนะ